Last player standing. Spike planted.
อุ้ย
One enemy remaining.
ซ้าย
หนีไปหาสองอ่ะ
ฮันน้อง
เฮ้ย กู้กะกู้กู้
ว้าว ว้าวว้าว
เฮ้ยมันบาย
กลางกลาง
ใช่
กลางอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่เดินเต็มเลย
เก็บออฟเก็บออฟพี่ลอง
เอา
รถไป
One enemy remaining. Spike down mid.
กาแตก ไหนเงยอยู่บน
ข้างบน
เต็มเลยข้างบนอ่ะ
นี่อยู่ข้างบน
กลางกลางอยู่กลางหมดเลย
ขึ้นท่อไปแล้ว
You will not kill my ally.
โอ้มันอยู่ข้างบนมันอยู่บนท่อไป
One enemy remaining.
อยู่กับเพชรอยู่กับเพชรดูตรงกลางอยู่ตรงกลาง
หัวมันว่าเมื่อกี้
A18 อ่ะ
ไม่ใช่
Last player standing.
เอา ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเมนวาร์ปนะครับ
อยู่ค่ะอยู่เกิดเรา
อะไรล่ะ
สวยครับ
ไปตก
Spike down B.
มาเอมา
จะไปอยู่นี่
ไปอยู่กลางฟ้าดูหน่อย
ดูอยู่ครับ
แต่นี้มีสแกน
อ่ะ what the fuck หัวแตก หมูใกล้สุดสองตัว หมู
Enemy remaining.
ใจแป้วหมด
10 seconds left.
เนี่ยหมูออร่าขึ้นแล้วทีแรกเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่ค่อยจุ่มไม่ค่อยจุ่ม
ไม่ได้ปะ
เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
หมดเวลาเลยพี่ชาย
ไม่ขึ้นนะครับ
จะมาแล้ว
เอาจริงๆเราเลี้ยงประมาณโกแหละแต่ว่าเราเล่นไม่ขึ้นสักทีกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
เจอทีมเสมอเพียงเดียว
โอ้เต็มเลย
มันไม่ตาบอดกันเหรอเดี๋ยว โอ้โห
Oh my god
เก็บรัวๆเลย อ่ะพี่ขวัญโดนแล้ว โบะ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 
Last player standing.
เออ
อยู่นู่นหมดเลย
เอาวะ
เจ็ดแม่ม
เพื่อพี่ฟันดูตรงกลาง
ดูซ้ายให้อยู่นะฝั่งนี้
มิด
ปิดอ่ะพี่พลอยมิด
นี่ท่ออุ้ยเอ้า
อุ๊ย
กลาง
กลาง
อุ้ยได้ไงอ่ะ
ดอกไม่ได้
กลางเต็มเลย
โอ้
Spike down mid.
มีอีกเหรอ
มีตัวมีตัว
หมูช่วยหน่อยตัวนึง
One enemy remaining.
เออไปทุลา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ออฟอยู่นี่ออฟอยู่นี่โอเมน
There. There. Reloading.
สวยสวย
ปามัด
มีโดรนนะ
ปามัน
รอก่อนได้ไหมรอก่อนได้ไหม
เออเอ้า
อย่าโผล่อย่าโผล่
ป้าวัตตาฟากอยู่ท่อ20พี่ควันขวา
อยู่ข้างบน
ขวาพี่
มาโจ๊กมาโจ๊ก
อุ้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนห้ามตาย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 
โอ้120แต่เลือดมันเพิ่ม
Last player standing.
โหดเกิน
ยอด
โคตรโหดอ่ะ
One enemy
เฮ้ยเก็บปืนเก็บปืน
เดี๋ยวนะ
วิ่ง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 
ตุ่ม
ทัดเอือกระจายกระจายก็ได้ครับงั้นนะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ฮะ
เดี๋ยวสแกนกัน
แต่กลางนี่อันตรายสุดละ
โอ้โหคนเป็นล้านพี่
เอ๊ได้อยู่
กลางยังมี
ทางแต่
Will cower.
โอ้ย
อยู่แล้ว
มากขึ้นครับ
หลังเต็มเลยหลังตัว
โอ้รู้ดีไอ้เฮียนี่
เยอะหลังขวัญนั่นแหละ
There.
พี่ปอม
โอ้ย
Last player standing.
หลังทั้งนั้นเลย
มีโอเมนอยู่ตรงบอมอะ
โอ้แล้ว
เนี่ยหัวไม่แกะแดง
One enemy remaining.
โอเมนโอเมน
โอ้ยลูกซองลูกซองถอยได้ถอย
ถอยคืออะไร
ไปเลยแล้วกัน
เนี่ย
แตก
ไม่ถอยก็แตก
อุ้ย
ดันมาดิชอบมากดันมาดิ
อุ้ย
น้องพลอยข้างหน้า
มันวับ
You disappoint me.
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ
นี่นี่
สวย
หลังเข้า
หลังซ้ายน้องเพชรเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Scanning ahead. There they are.
One enemy remaining.
เอ อ ยิงรูเดิมยิงที่เดิมเปล่ากูแล้วเออตกตายเออตกใจหมด
มันต้องเดินใส่
โอ้ใส่จริง
อุ้ย
Reloading.
หัวแดน
โอ้น้องเพชรโดน
อุ้ย
โอ้
ขาว
เข้าไม่ได้
เอาเข้าให้
โอ้ข้างบน
หลังมาหลังมาหลังมา
อุ้ย
หลังมา
หัว
Spike down A.
เอาหลังก่อนนะ
หลัง
Reloading.
ด้วย
หลังมาหลังเจ็ด
So close.
โอ้โห
A gift.
Reloading.
Who's next?
จุดด้วย
เฮล
เอาหลังมาหลังมายังไงเนี่ยจะเป็นเบนที่ตายเหรอหลังจะลุ
โอ้ยกดไม่ทัน
น้ำแข็งไปพี่
ใช่สวย
พี่เลนขวาเลนขวาพี่พลอยเลนขวา
อู้แบกโลกไปเลย
Spike planted. That works. A gift.
มาละ
One enemy remaining.
I have them.
สโลติดสโลติดสโล
บอกว่าสเปรย์อยู่หน้าพี่
That works.
โอ้นัดเดียวเลย
They are.
หน้ากระหลัด
One enemy remaining.
ไอตัวนึงอยู่
อยู่ใน site อยู่ใน site อยู่ใน site
CT ใช่อยู่ CT ถ้ามันไม่โดดมาหน้า B อ่ะ
โอ้
ชิปโอ้โห ยัดเต็มว่ะมูแฟตมูแฟต
อยากโอ้โห
มูแฟตซี
โอ้โห
มันมี
มันมีด
เมื่อไหร่
เออไอเวนายไปดิ
ต
เดี๋ยวมีให้มา
นั่งใส่แม่งเลย
ติดติด
นี่ไปก่อนเลยพี่
That works. A gift.
มันเข้า B
อืม
Barrier created. Spike planted.
กระดาษตัวนึงกระดาษตัวหลังบ้านตัวกระดาษตัวหลังบ้านตัว
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
พี่จะใส่ตัวออฟ
One enemy remaining.
อุ้ยออฟ
โอ้ยิงไม่ทัน
นั่นแหละ
อ้าวเหงา
อุ้ย
C C C C
Enemy C
ไปเด้อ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 กำลังไปแลนอยู่เด้อ
เข้าไปแล้ว
แลนอยู่เด้อแลนอยู่เด้อแลน
อุ้ย
มันเข้ามาในกระดาษ
ติดเลย
อุ้ยซ้ายเจ็ดเจ็ดซ้ายหมู
ดูกระดาษให้อยู่
Blocking sight.
ปิดแม่งเลย
ซ้ายเจ็ดซ้าย
One enemy remaining.
โอ้ยไม่ใช่เจ็ดว่ะเอาหน้ามารับกระสุนเฉยเลย Where are you
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
เอออืม
Enemy C
ไปกันหมู
I have them.
อุ้ยมันมีป้อมอยู่กลาง
พี่โยนแฟดอะไรไปไม่ได้
ป้อมไม่เห็นเราเพชรป้อมไม่เห็นเรา
Spike planted.
โอ้ยกำลัง
Spike planted.
ไปครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงหัว
เพชร80อุ้ยน้องเพชร
Not your best.
น้องเพชร
ไปแล้วจังหวะนี้
ไม่เคยใช้มันได้เลยพี่
ไม่น่าปลุกใจได้
โอ้เพียบเลย
That works.
น้องเพชรโอ้สิ
โอ้
บอลโอ้โหโอดิน
ทำไมมันยิงตายยากจังวะ คนอื่นยิงตายง่ายๆมีคนไส้มีคนไส้เออ
พี่ขวัญ
มึงรู้เหรอ
อุ้ยยิงหุ่น
อุ้ย
ยิงหุ่น
Last player standing.
ไม่ตายเหี้ย170ทำไมมันรู้อ่ะ
ไม่รู้ เจอบีหน้าต่าง
B A A
เอ้าโอ้มารอเอเฉย
เอเยอะเอเยอะ เยอะจัด
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อุ้ย
Spike planted.
Off your feet!
โอดินเออเออ
Teleport ready.
อ๋อ
โอ้โห ยิงทะลุเข้าหัวกูสองนัด
โอ้78เศษอ่ะ
That's a good spot.
ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ยตัวนี้
They found my trap.
ขึ้นโผ
Last player standing.
Better.
ไป
ระวังบี
นี่กระลาดกระลาด
อุ้ย
One enemy remaining.
โอ้ย
That works.
มีปืนใหม่ อุ้ย
อยู่ไหน
ซีอยู่ซีตรง10 บีลิง
ตัวนี้ก็เกิดเหรอ
เออ
เอ้ย
How did they think this
ตัวเราเหรอ
โอ้ยไม่โดนแล้วฮัลโหล
ซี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 เต็มเลย
ช่วยด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะ
Spike down.
สวยสวยสไปตก
Who's next?
เต็มวะ
มันฮูนิกอยู่ไหนอะ
ช่วยชุบหน่อยนะถ้ามันชุบได้ก็
มันฮูนิกอยู่เอง
กระลาดกระลาด
อะไร
โอ้ไม่ตาย80
Enemy remaining.
อุ้ย
ขอสักตัวเถอะปืนสั้นน่ะ
พี่ขวัญ
เต็มเลย
สวย
สวย
สวยพี่ขวัญ
เฮ้ยหัวแดง
เศษดิ้งเศษดิ้ง
เจ็บ140
อุ้ยชุบ
มึงดูเด็
มันเช็คออฟอะเมื่อกี้
แป๊บ
ไม่เป็นไรพี่
Last player standing.
โอ้ไม่ตาย
โอ้โห
ไม่เป็นไรเอามามา
นะ
เซ็งไปเจอที่
ขอบคุณครับ
Trap destroyed. Here.
กระดาษครับกระดาษกระดาษครับ
นี่มี
เจ็ดโลนะเจ็ดโดนไป149อ่ะทำไมไม่ตายวะไอ้ที่หัว
สีรองครับ
เจ็ดโลเจ็ดโล
Enemy remaining.
สวย
มันเพชรใส่เลย
ไอ้ลึก
ล้อมมัน เออ
Defenders win.